วันนี้เจเรฮาวทูจะมาสอนคำนวณไม้พื้นระแนง จะทำยังไงให้ไม่มีรอยต่อ ถ้าดูในคลิปเก่าๆปิ้นอะปิ้นจะเน้นย้ำว่าให้คิดตามตารางเมตร เอากว้างคูณยาวของพื้นที่ที่จะใช้ มาหารด้วยกว้างคูณยาวของไม้พื้นที่เราใช้ มันจะได้จำนวนแผ่น แต่ว่าจำนวนแผ่นนั้นมันจะเหลือเศษหมายถึงว่าต้องมีการต่อเศษกันเกิดขึ้นในพื้นที่นั้น แต่วันนี้ปิ้นมาสอนว่าทำยังไงถึงจะไม่มีรอยต่อเลย ขึ้นอยู่กับความยาวของไม้ด้วยนะ ไม้มันยาวสามเมตร แปลว่ามันจะปูได้ยาวสุดอะที่สามเมตร สมมุติเรามีพื้นที่กว้างอะสองเมตรแปดสิบแล้วเราปูแนวขวางอะไม่มีรอยต่อได้ แต่จะเหลือเศษเยอะ สูตรเนี้ยสมมุติเราอะจะปูไม้ไปด้านไหนอะก็แค่เอาความยาวของด้านที่เราจะปูไปหารกับแผ่นที่เราเลือก สมมติความยาวห้าเมตรนะ ก็ห้าตั้ง แล้วเราก็มาเลือกไม้ว่าเราจะเอาสี่นิ้วหกนิ้วหรือแปดนิ้ว สมมติไปเลือกสี่นิ้วก็คือสิบเซนก็หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง เท่ากับห้าสิบแผ่นในห้าเมตร แต่ด้านกว้างของเราอะต้องไม่เกินสามเมตร แค่นั้น ก็คือจะเหลือเศษเท่าไหร่ก็คือตัดทิ้งอย่างเดียว ถ้าไม่เกินสามเมตร ถ้าสามเมตรได้ก็จะดีมาก เพราะมันจะไม่มีเศษเลย แต่ถ้าน้อยกว่าสามเมตร แล้วเรายังไม่เอารอยต่ออะสมมติสองเมตรสิบเราก็ต้องตัดทิ้งแผ่นละเจ็ดสิบเซนก็เยอะมาก แต่ก็สามารถเอาไม้นั้นอะไปทำแบบไม้บันไดไปทำปิดขอบๆอย่างเงี้ยได้ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์บอกปินด้านล่างได้นะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ปินด้วยนะ ปินไปก่อนนะ บ๊ายบาย